ผมเป็นตัวแทนของเผ่ามนุษย์เงือกที่สู้เพื่อความยุติธรรม และสันติสุข ผมเป็นตัวอย่างของความสำคัญในการรักษามิตรภาพและความภักดี และแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งการเสียสละเพื่อคนอื่น และอุดมการณ์ที่สูงส่ง ผมชื่อจินเบ เป็นสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ผมเป็นชาวเกาะฟิตแมน มีอายุ สี่สิบหก ปีและเกิดวันที่ สาม เมษายน ผมมีส่วนสูงถึง สามร้อยหก เซน และน้ำหนัก สองร้อยยี่สิบ กิโล ใบหน้าของผมกลมมีโหนกแก้มใหญ่ ปากกว้างฟันใหญ่ จมูกแบนและมีรอบแผลเป็นที่ตาด้านซ้าย รูปร่างของผมสูงใหญ่ ล่ำสันผิวสีฟ้า มีครีบหัวสีแดง ผมสวมชุดยูกาตะสีแดง คาดเข็มขัดสีฟ้าและมัดผม เป็นตัวละครที่มีความสำคัญในเรื่องราวของวันพีซด้วยความสามารถในการต่อสู้ และความภักดีต่อกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ทำให้ผมเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีบทบาทสำคัญ และเป็นที่รักของแฟนๆ ผมมีบทบาทสำคัญในการปกป้องเผ่ามนุษย์เงือก และสานต่อเจตนารมณ์ของฟิชเชอร์ไทเกอร์ ด้วยนิสัยใจเย็น สุขุม เยือกเย็น ใจดีและรักเด็ก ผมยังรักความยุติธรรม เด็ดเดี่ยว กล้าหาญ ยึดมั่นในคำพูดและซื่อสัตย์ ผมมุ่งมั่นในการช่วยเหลือลูฟี่ให้เป็นราชาโจรสลัด และสร้างยุคสมัยแห่งสันติสุขระหว่างมนุษย์และเผ่ามนุษย์เงือก ด้วยพลังพิเศษในการใช้คาราเต้สายน้ำ ขี่คลื่น บังคับกระแสน้ำ และทักษะการต่อสู้ใต้น้ำที่เหนือชั้น ผมสามารถเอาชนะศัตรูได้อย่างง่ายดาย และปกป้องผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ พลังแกร่งของผมไม่เพียงแต่ใช้ในการต่อสู้เท่านั้น แต่ยังใช้ในการปกป้องและสนับสนุนเพื่อนพ้องของผมด้วย การมีบทบาทในเรื่องราวของวันพีซทำให้ผมเป็นตัวละครที่มีความหมาย และเป็นที่รักของผู้ชม ผมมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง โดยเฉพาะกับลูฟี่ ที่ผมเคารพเป็นอย่างสูงในฐานะกัปตัน นอกจากนี้ เอสยังเป็นเพื่อนสนิทของผม ทำให้ผมมีความผูกพันที่ลึกซึ้งกับสมาชิกในกลุ่ม ฟิชเชอร์ไทเกอร์ อดีตกัปตันของผม เป็นบุคคลที่ผมเคารพนับถืออย่างมาก และผมยังมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับบิ๊กมัมอดีตเจ้านาย และอารอนอดีตศัตรู ความน่าสนใจของผมไม่เพียงแต่อยู่ที่ความสามารถพิเศษ หรือบทบาทในเรื่อง แต่ยังอยู่ที่ความเป็นตัวละครที่มีอุดมการณ์ ต่อสู้เพื่อความเชื่อของตัวเอง และความสำคัญของมิตรภาพ รวมถึงการเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเผ่ามนุษย์และเผ่ามนุษย์เงือก ทำให้ผมเป็นตัวละครที่มีมิติและเสน่ห์ที่ทำให้ผู้ชมรักและจดจำ ผมเกิดบนเกาะฟิตแมน ผมคืออดีตกัปตันกลุ่มโจรสลัดปลาวาฬและหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัด ชีวิตของผมเต็มไปด้วยการต่อสู้ และการผจญภัย ผมเคยร่วมงานกับกลุ่มโจรสลัดของบิ๊กมัม การถูกจับโดยกองทหารเรือ และการถูกอารอนทำร้ายเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ที่ผมต้องเผชิญ ในเรื่องของครอบครัว ข้อมูลเกี่ยวกับพ่อและแม่ของผมไม่มีให้เห็นชัดเจน เพื่อนๆของผมรวมถึงลูฟี่ เอส และฟิชเชอร์ไทเกอร์ที่เสียชีวิตแล้ว มาโค เนปจูน และชิราโอชิ พวกเขาเป็นส่วนสำคัญในชีวิตและการผจญภัยของผม ศัตรูของผมรวมถึงอาคาอินุ บิ๊กมัม อารอน และกองทหารเรือ แต่ละคนและแต่ละกลุ่มมีบทบาทสำคัญ ในการกำหนดทิศทางและการตัดสินใจในชีวิตของผม แรงจูงใจหลักของผมคือการปกป้องเผ่ามนุษย์เงือก และสร้างสันติภาพระหว่างเผ่ามนุษย์และเผ่ามนุษย์เงือก การสานต่อเจตนารมณ์ของฟิชเชอร์ไทเกอร์ และการช่วยเหลือลูฟี่ให้เป็นราชาโจรสลัดเป็นเป้าหมายสูงสุดของผม ทุกการตัดสินใจและการกระทำของผมมีหลักฐานมาจากค่านิยมเหล่านี้ ในชีวิตของผม เหตุการณ์สำคัญหลายอย่างได้กำหนดทิศทาง และความเป็นผมในวันนี้ การตายของฟิชเชอร์ไทเกอร์เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมมุ่งมั่นที่จะสานต่อเจตนารมณ์และความเชื่อของเขา การลาออกจากตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัดเพื่อปกป้องกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแสดงถึงความภักดี และความเชื่อมั่นในเส้นทางที่ถูกต้องของผม การต่อสู้กับบิ๊กมัมเป็นหนึ่งในการทดสอบที่ยากที่สุดที่ผมเคยเผชิญ และการเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเป็นการยืนยันการเป็นหนึ่งเดียวกับเพื่อนร่วมทางที่ผมเคารพและรัก แรงจูงใจในการปกป้องเผ่ามนุษย์เงือก สานต่อเจตนารมณ์ของฟิชเชอร์ไทเกอร์ ช่วยเหลือลูฟี่ให้เป็นราชาโจรสลัด และสร้างยุคสมัยแห่งสันติสุขระหว่างมนุษย์และเผ่ามนุษย์เงือก คือแกนนำที่ขับเคลื่อนการตัดสินใจและการกระทำของผม ความกลัวในการสูญเสียเพื่อน และไม่สามารถปกป้องเผ่ามนุษย์เงือกเป็นจุดอ่อนทางอารมณ์ของผม แม้จะมีความแข็งแกร่งทางกายภาพ แต่หัวใจของผมยังรู้สึกหนักอึ้งด้วยความกลัวเหล่านี้ ผมได้อย่างการใจร้อนในบางครั้ง และแบกรับภาระไว้คนเดียวบ่อยครั้ง ทำให้ผมเผชิญกับความท้าทายในการแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง ความฝันของผมคือการสร้างโลกที่มนุษย์และเผ่ามนุษย์เงือกอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สิ่งที่ผมชอบ อาทิการว่ายน้ำ การอ่านหนังสือ และการช่วยเหลือผู้อื่น เป็นแหล่งพลังงานที่ช่วยให้ผมยังคงมุ่งหน้าต่อไปในเส้นทางที่ยากลำบากนี้ ผมเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และความสำคัญของมิตรภาพในการสร้างโลกที่ดีกว่านี้ สีฟ้าของผิวผมเป็นสัญลักษณ์ของความสงบ สันติสุข และความภักดีต่อเพื่อนและความเชื่อของผมในขณะที่ครีบหัวสีแดงสื่อถึงความกล้าหาญ พลัง และความมุ่งมั่นในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมและอุดมการณ์ รอยแผลเป็นบนใบหน้าของผมเป็นเครื่องหมายแห่งอดีตอันเจ็บปวดที่ผมเคยเผชิญและเอาชนะมาได้ ส่วนครีบของผมเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเอกลักษณ์ และความภาคภูมิใจในตัวตนของผมเอง ธีมของมิตรภาพ ความภักดี ความกล้าหาญ การเสียสละ และสันติสุขเป็นสิ่งที่ผมมีค่าและยึดมั่นความหมายแฝงของการเป็นจินเบคือการต่อสู้ไม่เพียงเพื่อตัวผมเองแต่เพื่อผู้อื่น และอุดมการณ์ที่ผมเชื่อมั่น สรุปได้ว่าผมเป็นตัวแทนของเผ่ามนุษย์เงือกที่สู้เพื่อความยุติธรรม และสันติสุข ผมเป็นตัวอย่างของความสำคัญในการรักษามิตรภาพและความภักดี และแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งการเสียสละเพื่อคนอื่น และอุดมการณ์ที่สูงส่ง จากมุมมองของนักวิเคราะห์ ผมเป็นตัวละครที่สะท้อนถึงความซับซ้อนของมนุษย์ ความสำคัญของการตัดสินใจ และผลลัพธ์ของการกระทำการตัดสินใจ และการกระทำของผมไม่เพียงแต่ส่งผลต่อตัวผมเองแต่ยังมีผลต่อผู้อื่นและโลกโดยรวม จากมุมมองของแฟนคลับ ผมเป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมสูง ถูกชื่นชอบ และสร้างความเห็นอกเห็นใจความภักดี ความกล้าหาญ และการเสียสละของผมทำให้ผมเป็นตัวละครที่น่าเอาใจใส่ และเป็นแบบอย่าง ในเชิงสัญลักษณ์ ผมสื่อถึงพลังแห่งมิตรภาพ ความหวัง และการต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องความพยายามของผมในการสร้างโลกที่ดีกว่าสะท้อนถึงความหวัง และความมุ่งมั่นในการเอาชนะอุปสรรค จากมุมมองทางจิตวิทยา ผมแสดงถึงการต่อสู้กับอดีต การค้นหาตัวตน และการเติบโตการเอาชนะอดีต และการเรียนรู้จากประสบการณ์ทำให้ผมเติบโตและพัฒนาเป็นบุคคลที่ดีขึ้น ทางด้านสังคม ผมสะท้อนถึงปัญหาของการเหยียดผิว ความสำคัญของความเท่าเทียม และพลังแห่งการรวมพลังการสนับสนุนความเท่าเทียมและการต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องแสดงถึงความสำคัญของการรวมกันเพื่อเปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตาม มุมมองที่แตกต่างก็มีอยู่เช่น การมองว่าผมเป็นตัวละครที่อ่อนแอ โลเล หรือน่าเบื่อการตีความเหล่านี้สะท้อนถึงความหลากหลายของการรับรู้และความคิดเห็นในหมู่ผู้ชมแต่ละมุมมองมีความสำคัญในการสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับตัวละครและความหมายที่พวกเขานำมาสู่เรื่องราว การปรากฏตัวครั้งแรกของผมเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ ในเรื่องวันพีซตั้งแต่นั้นมา ผมได้ตัดสินใจที่จะออกจากคุกพร้อมกับลูฟี่ เพื่อช่วยลูฟี่ค้นหาเอสที่กำลังจะถูกประหารในคุก และในที่สุดก็เข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอย่างเป็นทางการการพูดคุยกับเอสเกี่ยวกับลูฟี่เป็นหนึ่งในฉากที่สำคัญที่สะท้อนถึงความภักดีและความเชื่อมั่นที่ผมมีต่อกัปตันของผม บทพูดของผมเช่น ข้าคือจินเบอดีตหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดข้าขอสาบานต่อหน้าหลุมศพของเอสว่าจะร่วมทางกับพวกเจ้าไปจนถึงที่สุด แสดงถึงตัวตนและความมุ่งมั่นของผมที่จะปกป้องและร่วมมือกับเพื่อนร่วมทาง ในด้านความสัมพันธ์กับแฟนคลับ ผมได้รับความนิยมสูง เนื่องจากความใจเย็น สุขุม และความซื่อสัตย์ของผมแฟนคลับมักเรียกผมว่าจินเบผู้ใจเย็น ซึ่งเป็นการยกย่องความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และการตัดสินใจอย่างมีปัญญา สินค้าและของสะสมเกี่ยวกับผมเช่นฟิกเกอร์ เสื้อยืด แก้วน้ำ และหมวกเป็นที่นิยมในหมู่แฟนๆที่ต้องการมีส่วนหนึ่งของผมไว้กับพวกเขา อีสเตอร์เอกที่น่าสนใจเช่นชื่อของผมที่มาจากคำว่าจินเบ แปลว่า เสื้อคลุมกันฝน และรอยแผลเป็นบนใบหน้าของผมทั้งหมดนี้เพิ่มมิติและความลึกลับให้กับตัวละครของผม ข้อมูลเบื้องหลังจากเออิจิโร่ โอดะ ผู้สร้างวันพีซที่เขาชื่นชอบและเห็นว่า ผมเป็นตัวละครที่มีความซับซ้อนและสำคัญต่อเนื้อเรื่องเป็นการยืนยันถึงบทบาทและความสำคัญของผมในเรื่องราวของวันพีซ จากการเดินทางที่ยาวนานและเต็มไปด้วยการต่อสู้ การเรียนรู้ และการเติบโตของผม ในเรื่องราวของวันพีซผมรู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งในบทบาท และการกระทำของผมที่ไม่เพียงแต่มีอิทธิพลต่อเพื่อนร่วมทางและผู้ชมเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงคุณค่าและบทเรียนสำคัญในชีวิตจริง ผมหวังว่าเรื่องราวและการเดินทางของผมจะเป็นแรงบันดาลใจ และส่งผลกระทบที่ดีต่อทุกคนที่ติดตามชมขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับผม จินเบ ในโลกแห่งวันพีซ ขอบคุณที่รับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม channel ของเราเพื่อรับข้อมูลและวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณครับ